นาทีทอง นาทีทอง คุณลูกค้าทุกท่าน วันนี้ทางร้านของเราคืนกำไรให้กับทุกคน นี่เลย เปิดกล่องสุ่มของแท้ของปลอม ใครได้ของแท้ เอาไปเลย ทอง บาทละ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท เปิดกล่องสุ่มเพียง หกพัน บาท ชิ้นต่อไป AirPods Pro ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จุ่มเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชิ้นที่สาม ลาบูบู จุ่มละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เปิดกล่องสุ่มเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และชิ้นสุดท้าย นาฬิกา Apple Watch ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เปิดกล่องสุ่มเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุ้มมาก มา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  มาลองเล่นก่อนได้นะครับ ถ้ายังไม่ลองเนี่ยจะไม่รู้นะครับ ลองก่อนยังไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าใครอยากลองเนี่ย เชิญเลยครับ เชิญเลย เดินเข้ามาเลยครับ
ฉันค่ะ ฉันขอลองค่ะ
อันนี้คือทองจริง ส่วนนี่คือทองปลอม เดี๋ยวผมจะเอาทองจริงเนี่ย ใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ ส่วนทองปลอม ผมจะเอาใส่กล่องนี้ หลังจากนี้คุณลูกค้าจับตาดูให้ดีนะครับ ว่ากล่องไหนคือทองจริง กล่องไหนคือทองปลอม พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะครับ ทองจริงอยู่กล่องไหนครับ
อยู่กล่องนี้ค่ะ
แน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ
เก่งมากครับ นี่ครับทองจริงแค่เนี้ยง่ายๆ สุ่มได้เนี่ยก็ได้ทองกลับบ้านไปเลยครับ สนใจไหมครับ ถ้าสนใจเปิดกล่องสุ่มทองเนี่ยแค่ หกพัน บาทเองนะ แล้วก็จะได้ทองมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาทไปเลยนะครับ ถ้าเอาไปขายเนี่ยได้กำไรเน้นๆ
สนใจค่ะ ฉันสนใจค่ะ
ถ้าสนใจเนี่ยสแกนตรงนี้แล้วก็โชว์สลิปให้ผมดูด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ฉันโอนแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ หลังจากนี้สุ่มของจริงจะเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าเนี่ยจับตาดูให้ดี ทองจริงจะอยู่ในกล่องนี้ ส่วนทองปลอมจะอยู่ในกล่องนี้นะครับ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยผมจะเริ่มแล้วนะครับ ของแท้อยู่กล่องไหนครับ
กล่องนี้ค่ะ
แน่ใจนะครับ
แน่ใจสิคะ เพราะว่าสายตาฉันเนี่ยคมยิ่งกว่าเหยี่ยวอีกค่ะ
ถ้าคุณแน่ใจเนี่ยผมจะเปิดแล้วนะครับ อ้าวได้ของปลอมมาครับ ของจริงอ่ะ อยู่กล่องนี้ครับ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะ ฉันว่าฉันมั่นใจมากเลยนะ ว่ามันต้องเป็นกล่องนี้อะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้ครับ แต่ทองปลอมเนี่ยก็เอาไปใส่คอเล่นได้นะครับ นี่ครับ
อืม ฉันขอคืนได้ไหมคะ ฉันขอเล่นอีกทีนึงนะ
ไม่ได้ครับเล่นแล้วเนี่ยไม่คืนนะครับ
ก็คุณตาไม่ดีเองนี่ ผมดูอยู่ตรงนี้เนี่ยผมยังรู้เลยว่าทองจริงอะอยู่กล่องโน้น ไม่ใช่กล่องที่คุณเลือกซะหน่อย ถ้ารอบนี้ผมเล่นเองเนี่ย ผมก็คงได้ทองจริงไปใส่เล่นละ
แหม ไม่เล่นเนี่ยก็พูดได้สิคะ ไหนๆก็ไหนๆละพูดมาขนาดเนี่ยคุณมาเล่นเลยดูไหมล่ะฉันจะได้ดูไงว่าคุณเนี่ยจะได้ของจริงหรือของปลอม
ได้สิ ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย ถ้าผมเล่นเนี่ยก็ต้องได้ของจริงอยู่แล้ว เอองั้นรอบนี้เนี่ยผมขอเป็น AirPods นะครับ
ได้เลยครับถ้าสุ่ม AirPods เนี่ยราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวเชิญมาสแกนตรงนี้เลยครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับ อันหนึ่งของแท้จาก Apple ส่วนอีกอันของก๊อปจากเซินเจิ้น ผมจะเอาใส่กล่องแล้วนะครับ พร้อมนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เลือกเลยครับ
ผมเลือกกล่องนี้ครับ
แน่ใจเหรอ แต่เท่าที่ฉันดูเนี่ย เหมือนจะเป็นกล่องนั้นเลยนะ
นี่ พี่อย่ามาทำให้คนอื่นเขาไขว้เขวได้ปะฮะ ผมมั่นใจครับว่าเป็นกล่องนี้เปิดเลย
แน่ใจนะครับ ถ้างั้นเนี่ย ผมจะเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะครับ ของปลอมครับ โหย ของจริงอะ อยู่กล่องนี้ครับ
แต่เมื่อกี้เนี่ยผมตั้งใจดูมากเลยนะยังไงกล่องนี้ก็ต้องเป็นของแท้อะผมดูไม่กระพริบตาเลยอะ
ไหนบอกว่าง่ายๆไง สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ได้ของปลอมมา ดีแต่พูด
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร นี่ครับ แต่ยังมีให้แก้ตัวอีกสองชิ้นนะครับ มีใครจะแก้ตัวไหมครับ มีไหมครับ
ฉันค่ะ ฉันขอเหมาทั้งสองรอบเลย
ว้าว คุณผู้หญิงคนสวย ถ้างั้นเนี่ย มาสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ ลาบูบูหนึ่งร้อยห้าสิบบาท Apple Watch อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมบิลมาได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ โอนแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ นี่คือลาบูบู ส่วนนี่คือลาบูแบ้ พร้อมนะครับคุณผู้หญิง ตาดีได้ ตาร้ายเสีย เลือกเลยครับ กล่องไหนลาบูบู กล่องไหนลาบูแบ้
กล่องนั้นครับคุณกล่องนั้น
ใช่ค่ะคุณ ฉันก็ว่าต้องเป็นกล่องนั้นแน่ๆเลยค่ะ ฉันดูอยู่
กล่องนี้ค่ะ
แน่ใจนะครับ เปลี่ยนใจได้นะ
คุณไม่ต้องเปลี่ยนใจหรอกนะครับเชื่อผม
ใช่ค่ะคุณ ฉันมั่นใจนะคะ พวกเราเนี่ยดูกันตั้งสี่ตานะคะ มันต้องเป็นกล่องนี้แน่ๆ
ฉันเอากล่องนี้แหละค่ะ ฉันไม่เปลี่ยนใจค่ะ
ถ้างั้นเนี่ย ผมเปิดแล้วนะครับ ว้า ได้ลาบูแบ้ ส่วนกล่องเนี้ย ลาบูบูครับ
ทำไมฉันได้ลาบูแบ้ล่ะ
เป็นไปได้ไงอะ
เฮ้ย นั่นดิ ตอนที่ฉันดูเนี่ย มันเป็นกล่องนี้จริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะครับ ลาบูแบ้เนี่ยก็น่ารักเหมือนกัน นี่ครับ คุณผู้หญิงเนี่ยยังเหลือรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลนะครับ Apple Watch อันนี้ของแท้ อันนี้ของก๊อป เดี๋ยวผมจะเอาใส่กล่องนะครับ พร้อมนะครับ เลือกเลยครับ ว่าอยากได้กล่องไหน
กล่องนี้ค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยผมจะเปิดแล้วนะครับ
เออฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ฉันเลือกกล่องนี้ดีกว่า
เอ่อถ้างั้นปล่อยสิครับ
ไม่ต้องปล่อยหรอกค่ะ เปิดพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ลุ้นดี เปิดเลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมมีของปลอมสองกล่องอะ
นั่นน่ะสิคะ แล้วของแท้มันหายไปไหนอะ
พวกคุณไม่ต้องตกใจหรอกนะคะ ที่มันมีของปลอมทั้งสองกล่องเนี่ย เพราะว่าพ่อค้าคนเนี้ย โกงพวกเรามาตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ ฉันจะเปิดคลิปให้พวกคุณดู พอดีว่าฉันเนี่ยแอบถ่ายคลิปที่พวกคุณเล่นเกมมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ คลิปนี้ตอนที่พวกคุณลองเล่นตอนที่ยังไม่ได้จ่ายเงินดูปกติดีใช่ไหมคะ แต่พอพวกคุณจ่ายเงินแล้วเนี่ย คุณเห็นไหมคะ มีมือปริศนาโผล่ออกมาจากใต้โต๊ะ แล้วก็แอบเปลี่ยนของแท้ให้กลายเป็นของปลอม เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะ ทายผิดทั้งสองรอบเลยเหรอ ไหนขอดูคลิปที่ถ่ายไว้หน่อยสิ เฮ้ย นั่นมือเหรอนะ มือใครอะ มือใครโผล่มาใต้โต๊ะ
เดี๋ยวผมจะเอาทองจริงเนี่ย ใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับส่วนทองปลอมผมจะเอาใส่กล่องนี้คุณลูกค้าจับตาดูให้ดีนะครับ
กล่องนี้ค่ะ
แน่ใจนะครับ ถ้าคุณแน่ใจเนี่ยผมจะเปิดแล้วนะครับ อ้าวได้ของปลอมนะครับ ของจริงอ่ะ อยู่กล่องนี้ครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง มีมือปริศนาแอบเปลี่ยนของอยู่ใต้โต๊ะ ถึงว่าเถอะ ได้ของปลอมทุกรอบเลย ฉันว่าเรามาเปิดโปงพ่อค้ากันดีกว่าค่ะ
เฮ้ยทำไมมีคนอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ
เฮ้ย ต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แน่เลยค่ะที่แอบสลับของตอนที่เราเล่นเกมอะ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราได้ของปลอม
นี่คุณหลอกให้พวกเราเสียเงินเล่นเกมแล้วก็เอาของปลอมให้พวกเรางั้นเหรอฮะ
ทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไง พวกเราต้องเอาเงินคืนนะคะ
ไม่ได้นะครับ เล่นแล้วว่าได้ไหนก็ต้องเอานั้นไปดิไม่มีสิทธิ์มาทวงเงินคืนนะ
ก็ได้ งั้นพวกเราไม่ต้องเอาเงินคืนหรอกนะคะ แต่เราควรจะได้ของแท้ที่มันควรเป็นของเราตั้งแต่แรกต่างหากค่ะ ไหนๆพวกเราเนี่ยก็จ่ายเงินกันไปแล้ว ถ้าเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่สุจริตจริงไม่มีการโกงกันเกิดขึ้น พวกเราก็ควรได้ของแท้ถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูก เอาทองของฉันคืนมาเลยนะแล้วก็เอาทองปลอมของพวกแกคืนไปเอาไป
เอานี้คืนไปด้วย
ของฉันก็ด้วย
เอามาเอาคืนมาเลยเร็ว
เอาของแท้มาเลยค่ะ
เร็ว
ๆเร็วๆเอามาเอามาวางเดี๋ยวนี้เลย
เอามาเลย
เอามา
นะ
ฉันจะเอาคลิปเนี้ย ไปโพสต์ประจาน จะได้ไม่มีลูกค้าคนอื่น หลงมาเล่นเกมโง่ๆแบบนี้อีก ไปกันเถอะค่ะ
ไปค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานเว้ย
โอ๊ย
เอามาคืน เฮ้ย ของรวมกันน่ะตั้งหลายบาท พอแกเลย แกตามพวกนั้นไปเลยนะไป